จริงๆแล้วเนี่ยแก้วกาแฟนะครับที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยเพื่อนๆมีแก้วกาแฟในดวงใจไหมในดวงใจแก้วแรกของผมนะครับก็เป็นแก้วชาอีกแล้วเหมือนกันนี่เป็นแก้ว KRUVE สามไม้นี้ชึบสวยงามทีเดียวนะครับก็ปากมันไม่กลมหรือเปล่าวะคือน่ารักดีมีหูจับเป็นแก้วลาเต้เลยเป็น favorite coffee cup ของคุณที่เราใช้ในทุกเช้าเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแก้วอีกใบหนึ่งเป็นแก้วชาญี่ปุ่น อันนี้ Espresso shot นะก็ขนาดกำลังดีเลย อันนี้ใช้เยอะสุด เพราะว่าเป็น double wall ที่แบบซื้อมาถูกๆนะครับ จริงๆผมว่ามันอารมณ์แก้วเหล้านะที่เป็นเวอร์ชั่นที่มีสองใบแบบนี้มันแถมมากับ cycle Espresso ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าแก้วมันเตี้ยไปกว่านี้มันก็จะหกนะครับหรือถ้าแก้วมันสูงเกินไปมันก็ถือไม่ถนัดหรือว่ามันเกะกะก็วันนี้จะมาเปิดกลุ่ให้ดู สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AfterTaste นะครับก็หายหน้าไปนานเลยเกี่ยวกับคอนเทนต์กาแฟเนาะวันนี้ก็อยากจะกลับมาถ่ายคลิปสั้นๆ ง่ายๆ แล้วจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เราไปออกคลิปญี่ปุ่นมาแล้วก็พยายามจะตัดคลิปลงคลิปท่องเที่ยวทุกคนรายละเอียดมันเยอะเนาะแล้วมันก็มี insert นู่นนี่นั่น มันก็เลยแบบใช้เวลาทำงานนานมาก ก็เลยทำให้ห่างหายไปเลยตอนนี้ YouTube ก็แบบแทบจะนอนนิ่งไปเลยนะครับวันนี้ก็เลยมาแบบเฮ้ยผุดไอเดียคอนเทนต์ง่ายๆที่มันอยู่คู่กับคนกินกาแฟเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก้วกาแฟนะครับที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยเพื่อนๆมีแก้วกาแฟในดวงใจไหมใช้ศัพท์โคตรเก่าเป็น favorite coffee cup นะครับของคุณที่เราใช้ในทุกเช้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็วันนี้จะมาเปิดกลุ่ให้ดูจริงๆแก้วที่ผมใช้เนี่ยไม่ได้เป็นแก้วแพงอะไรเลยนะครับก็เป็นแก้วแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่แค่ว่าผมส่วนใหญ่แล้วผมจะมีแก้วที่แบบเฮ้ยซื้อมาตามจุดประสงค์ต่างๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็แปรเปลี่ยนไปในในแบบที่มันควรจะเป็นหรือว่าในสิ่งที่เราชอบหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นนะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในแก้วในเชลฟ์ข้างหลังผมนี้นะขออนุญาตเริ่มที่แก้วที่แบบผมใช้ประจำทุกวันเลยใช้ประจำแบบทุกวันแล้วปลื้มมากๆจะบอกว่าถ้วยกาแฟที่อยู่ในเชลฟ์ข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นถ้วยกาแฟที่แบบว่าจริงๆไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเพราะมันอยู่บางแบบเนี้ยแสดงว่ามันไม่ค่อยได้ล้างใช่ไหมพอมันล้างแล้วมันก็ต้องไปอยู่ในซิงค์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแก้วที่ใช้ทุกวันประจำนะครับจะอยู่ที่ซิงค์ทุกคนก็ไปเอาแก้วที่ซิงค์มาให้ดูนะครับจริงๆอันนี้นี่อันนี้คือแก้วในดวงใจแก้วแรกของผมนะครับจริงมันมีแก้วไม่ใช่แก้วใบนี้นะครับก่อนหน้านี้แก้วในดวงใจผมมันเป็นอีกแก้วหนึ่งทุกคนแต่ปรากฏว่ามันแตกไปแล้วนะครับซึ่งพอมันแตกเนี่ยก็ใจสลายมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นกาแฟแก้วโปรดนะครับที่เราใช้อยู่ประจำทุกๆวันแล้วมันก็ match กับฟังก์ชันการใช้งานของเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแก้วนี้มันถึงเป็นแก้วในดวงใจเพราะว่าหนึ่งคืออันนี้จริงๆแก้วไม่ได้ราคาแพงเลยทุกคนก็คือซื้อจากร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับก็มันเป็นจริงๆมันเปลี่ยนเป็นแก้วชาแหละนะครับแล้วก็เราซื้อมายกชุดชุดใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็แก้วใบละ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทอะไรเงี้ยมือสองอะเนาะที่เขาเปิดตู้โกดังอะไรตอนที่แรกที่ได้มาเนี่ยจำได้ว่าไอ้แก้วแรกที่มันแตกไปแล้วเนี่ยคือขนาดมันกำลังพอดีทุกคนมันถือง่ายนะครับแล้วก็เช้าเนี่ยเวลาเราชงกาแฟเนาะชงเสร็จเนี่ยเราใส่แก้วปุ๊บแล้วเราต้องออกไปทำงานข้างนอกนะครับโดยที่กาแฟเนี่ยมันยังไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเราจะต้อง วางลงไปในช่องใส่แก้วของเรา โดยที่มันต้องไม่หกด้วยที่สำคัญครับ เพราะฉะนั้นถ้าแก้วมันเตี้ยไปกว่านี้มันก็จะหกนะครับ หรือถ้าแก้วมันสูงเกินไปมันก็ถือไม่ถนัดหรือว่ามันเกะกะอะไรเงี้ยนะครับทำให้แก้วที่มันมีไซส์ประมาณนี้มันกำลังดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งแก้วก่อนหน้านี้มันจะเป็นลักษณะเป็นเป็นทรงตรงนะครับ เป็นทรงตรงนี้เป็นแก้วทรงตรง
น้ำแข็งก่อน แก้วล้างพู่กัน
แก้วทรงตรงมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนก็คือมันจะเป็นตรงเรียบๆมาแบบนี้ แต่อันนี้มันจะปูดๆตรงกลางนิดนึงเห็นปะก็มันก็ดีตรงที่ว่ามันเข้ามือนิดนึงนะเหมือนเป็นเป็นกริปให้เราให้เราจับง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่ใช่แก้วแรกนะครับแต่ว่าแก้วเนี้ยจริงๆอ่ะตอนที่เราซื้อมาเนาะมันก็ถูกใช้ไปกับเรื่องอื่นๆ ก็คืออันเนี้ยก่อนหน้านี้แฟนผมเขาเอาไปล้างพู่กันก็ไปใส่พู่กันล้างแล้วก็มีคราบสีเต็มไปหมดเลย แต่พอไอ้แก้วใบแรกอ่ะที่มันเป็นแก้วที่แบบแก้วในดวงใจของเราแล้วมันแตกไปแล้วนะครับแล้วมันก็หาแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบหันมา <laughs> ก็ยังมีอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคก็เป็นแก้วที่หน้าตาคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีปูดนิดหน่อยแล้วก็สีโอเคอยู่ก็เลยแบบอ่ะใช้ได้นะครับฟังก์ชันของมันเนี่ยก็คือมันสามารถลงร่องในในในบริเวณที่เราจะต้องไปวางในรถได้ โดยแล้วก็เวลารถขึ้นเนินอะไรกระโดดอะไรเงี้ยมันไม่หกออกมาทุกคนมันมันพอดีกับปริมาณกาแฟที่เราดื่มทุกเช้านั่นแหละกาแฟที่ผมดื่มตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็น Moka Pot เนาะ Moka Pot เนี่ยมันก็จะมาอยู่สักสามในสี่ของแก้วเนี้ยนะครับแล้วก็ลูกระนาดในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเวลาข้ามอ่ะมันจะไม่หกนะครับก็ถือว่าเป็นแก้วในดวงใจอีกอันหนึ่งเพราะฟังก์ชันนี้ด้วย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าความหนาของเซรามิกทุกคนคือเซรามิกเนี่ยมันมีความหนาอยู่ประมาณหนึ่งความที่มันเป็นปูดๆตรงนี้ด้วยอ่ะมันทำให้เวลาเราจับแล้วมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามันเป็นแก้วกาแฟมือหนึ่งนะรุ่นใหม่ๆที่ที่เราซื้อมาเนี่ยคือปรากฏว่ามันมันไม่ค่อยหนาเท่านี้ทุกคนจบกันไปที่แก้วใบแรกแล้วนะทุกคนแล้วก็จะมาอีกแก้วอีกใบหนึ่งก็คือเป็นแก้วที่เราได้มาจากร้านเดียวกันญี่ปุ่นมือสองนะครับก็เป็นแก้วชาอีกแล้วเหมือนกันนะครับแต่แก้วนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยรองลงมา <laughs> จากแก้วนี้ก็คือถ้าแก้วนี้มันเปื้อนหรือว่ามันไม่ได้ล้างเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าวันนั้นอยู่บ้านนะครับก็จะใช้แก้วนี้เพราะว่าแก้วนี้เนี่ยมันจะมีความใหญ่มากกว่าหน้าปากหน้ากว้างเนี่ยมันกว้างมากกว่านะครับอย่างที่เห็นแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือด้วยความใหญ่ของมันเนี่ยมันทำให้มันไม่ร้อนมากนะครับเวลากินอยู่บ้านเนี่ยดื่มออกมาเวลาที่เรา Moka Pot เนี่ย Moka Pot มันจะร้อนร้อนจี่เลยทุกคนไม่เหมือน Espresso นะ Espresso มันจะแบบอุ่นๆอุณหภูมิมันชงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอุณหภูมิมันอยู่สักแปดสิบกว่าๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบพอจับได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็จะใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะวางในที่ใส่แก้วน้ำรถได้ผมก็เลยพกอันนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับก็เอามากินในบ้านประมาณนี้แต่ว่าเรื่องฟังก์ชันของการดื่มเรื่องของการร้อนมือเนี่ยยังถือว่าชนะเลิศอยู่สำหรับตรงนี้นะครับก็จริงๆเผลอๆเนี่ยอันเนี้ยดีกว่าอันนี้ด้วยซ้ำไปแต่อันนี้มันใส่รถได้นะครับโอเคไปอย่างรวดเร็วสำหรับแก้วใบที่สองไปแก้วใบถัดไปดีกว่านะครับเป็นแก้วที่เรียกว่าผมใช้รองลงมาแล้วกันนะจะเป็นแก้ว KRUVE นี่เป็นแก้ว KRUVE KRUVE Espresso Shot นะครับก็เขาก็ดีไซน์มาเพื่อดื่ม Espresso เนาะแล้วก็อย่างที่แน่นอนว่ามือไม่ร้อนแน่ๆเพราะว่าเป็น double wall นะครับก็คือ เราไม่ได้สัมผัสกับกาแฟโดยตรงนะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีรอยร้าวนิดนึง อันนี้เป็นของขวัญจากคุณภรรยานะครับที่ซื้อมาให้นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าสำหรับคนดื่ม Espresso เนี่ยถือว่าเป็นแก้วที่แบบสำหรับผมนะ เป็นแก้ว high-end นิดนึงนะ ก็ใครมีติดไว้ก็ดีนะครับ ก็ไว้กินกาแฟได้ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันจะมี baffle นะ นี่ใครเรียนวิศวะมาจะเจอ baffle นะครับ ก็คือไอตัวที่เอาไว้ทำให้เวลาที่เราเหวี่ยงหมุนกาแฟเนี่ยมันไม่เป็นตรงไม่ไม่เป็นวงกลมเป็นหลุมอากาศลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เวลาเราผสมโดยการหมุนเนี่ยทำให้แบบมันสามารถ mix กันได้นะครับระหว่างตัว body ของตัวกาแฟเวลาเราชง Espresso มานะครับก็เป็นแก้วกาแฟที่เหมาะกับการชิม Espresso แต่ว่าพูดถึงว่าอันนี้ก็ใช้รองลงมาไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น เพราะว่าหนึ่งคือตูดใหญ่นะครับพอตูดใหญ่แล้วเนี่ยใส่รถไม่ได้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้เองคือมันไม่ร้อนเนี่ยอันนี้คือไม่ร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่ากลัวแตกทุกคนเพราะว่ามันแพง ครับถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยกลัวแตกมากก็คือจะใช้เฉพาะโอกาสพิเศษแบบหรือวันสบายๆที่แบบเฮ้ยอยากจะแบบได้กาแฟพิเศษพิเศษจริงๆอย่างเงี้ยถึงจะเอาตัวนี้มาดื่มหรือว่าเราชง drip แล้วเรามีแก้วแจกกันเนี่ยเราก็จะใช้แก้วสองตัวเนี้ยเป็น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 แก้วแยกกันก็บางทีเจ้า พีทนะครับเพื่อนผมเนี่ยเขาก็มาชิมเนี่ยก็จะใช้คนละแก้วในการชิมอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้นอันนี้ก็เป็นแก้ว KRUVE ก็ใช้อันเนี้ยรองลงมา นอกจากแก้วตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีแก้วซื้อใหม่ที่ผมบอกมานะครับก็จะมีสามใบนี้ด้วยกันสามใบนี้ชึบก็ต้องบอกว่าสามใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วใช้ในระดับที่ความถี่พอๆกันไม่ได้มีอะไรเยอะกว่ากันคือหน้าตาของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะสวยอยู่สองตัวนี้นะครับก็คือสวยเป็นเป็นของภรรยาเช่นกัน <laughs> ที่ซื้อมานะครับมันก็เป็นแก้วญี่ปุ่นชาญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเรารู้สึกว่าตอนที่เราใส่ Moka Pot ลงไปเนี่ยมันร้อนเกินทุกคนมันถือแทบจะไม่ได้เลยนะครับก็เลยทำให้แก้วตัวนี้จริงๆถ้ามันแบบสามารถที่จะทำให้เราโฮความร้อนได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะแบบสามารถสามารถถือได้เนี่ยการใช้งานเนี่ยมันจะเท่าๆกับใบนี้เลยแต่ว่าบังเอิญว่าตัวนี้มันร้อนเกินไปนะครับเราก็เลยใช้ใบนี้มากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเทียบกับใบนี้ กับใบนี้เนาะคือทรงมันคล้ายๆกันแต่ว่าจะบอกว่าปริมาตรความจุเนี่ยใบนี้เยอะกว่านะครับใบนี้จะน้อยไปหน่อยซึ่งมันทำให้เวลาเราใส่ Moka Pot เข้ามาเนี่ยมันจะเกือบเต็มเลยนะครับซึ่งมันก็จะไม่ผ่านในด้านของการที่ต้องเอาไปใส่รถแล้วผ่านลูกระนาดมันก็จะหกในรถนั่นเองนะครับก็นี่แหละเป็นชีวิตประจำวันที่เราต้องใช้อะเนาะก็ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะต้องมีประมาณนี้เหมือนกันคือเป็นแก้วที่มันอาจจะสวยดีแต่ว่ามันไม่เข้ากับชีวิตของตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะมีแก้วอันนี้นะครับซึ่งจริงๆมันไม่ได้มามันผมจะไม่ได้มันมาพร้อมกันหรือเปล่าแต่ว่ามันสวยครับมันสวยดีนะครับแต่ว่าก็ติดเรื่องคล้ายๆเดิมอันนี้ยิ่งบางผนังบางมากเลยนะครับก็ ทำให้มันร้อนนะครับผมจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบว่าเออไม่มีแก้วหรือมีโอกาสพิเศษที่ต้องใช้แก้วสวยๆในการที่จะแบบให้คนอื่นชิมอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้แก้วนี้ทำให้มันดูดีว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแก้วที่อาจจะยังไม่ได้ใช้บ่อยนักก็ผ่านไปสำหรับแก้วตรงนี้ถัดไปก็จะเป็นแก้วแก้วอะไรดีอะเออนั่นแหละผมเล่าไปเรื่อยๆแล้วกันผมหยิบอะไรมาก็พูดแล้วกันนะครับก็มีแก้วใบนี้เป็นแก้วใบต่อมานะครับอันนี้เป็นแก้วที่ ซื้อมาจากโลซินนะครับเป็นเป็นแก้วที่ product ที่ชื่อว่าโลซินแต่ว่าเอ๊แบรนด์อะไรนะผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่เขาเอาขยะทางทะเลมารีไซเคิลนะครับก็เพื่อนๆไปหาคลิปได้ผมมารีวิวแก้วใบนี้ไว้แล้วนะครับก็เป็นแก้วที่น่ารักสวยงามทีเดียวนะครับก็คือมีน้องฉลามวาฬน้องจุดเนี่ยก็คือจะว่ายวนเวียนอยู่ในแก้วของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เขามีซีรีส์ตัวใหม่มาแล้วนะเป็นแก้วใหม่นะครับซึ่งพลาสติกตรงเนี้ยเอามาจากเศษอวนที่เขาเก็บได้ในทะเลนะครับแล้วก็เอามาหลอมทำเป็นตัวแก้วแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวแก้วกระเบื้องเนี่ยเขาก็ใช้เหมือนผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะครับเป็นโอท็อปเอามาผสมผสานกันแล้วก็ออกเป็น product ตัวนี้นะครับซึ่งเราอะด้วยความที่อินมากเลยทุกคนซื้อมาสองอันเลย <laughs> เหมือนกันเป๊ะนะครับก็เปิดมาใช้อันเดียวก่อนอีกอันหนึ่งไม่ได้ใช้นะครับก็จริงๆ Product Design สวยมากๆนะครับไปดูคลิปของผมได้ที่ผมรีวิวไว้มันจะมีตัวอื่นๆด้วยนะมีเอ่อเขาเรียก magnetic ติดตู้เย็นของ utility อื่นๆนะครับที่มันใช้ในบ้านอะไรเงี้ยโดยใช้พลาสติกส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนใดเนี่ยเป็นพลาสติกจากการรีไซเคิลจากขยะในทะเลอะไรอย่างเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรการดื่มกาแฟที่ให้กับความ sustainability ด้วยนะครับประมาณนี้อ้อผมลืมอันนี้เลยอันนี้นะครับแก้วตัวนี้ผมแทบไม่เคยใช้ดื่มกาแฟเลยแต่ว่าแฟนผมซื้อมาก็น่าจะซื้อมาดื่มชานะครับก็ผมว่ามันขนาดใกล้เคียงกับอันนี้อันนี้จะเล็กกว่าอีกนะครับแต่ว่าอันนี้ผนังหนาอยู่แต่ว่าน้อยจุได้น้อยพอชง Moka Pot แล้วไม่พอมันจะจะล้นนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เช่นกันสำหรับแก้วใบนี้ไปกันต่อมีแก้วอะไรอีกที่อยากจะเล่าอ่ะแล้วก็มีแก้วผมไปหมวดเมื่อกี้มันเป็นแก้วกาแฟร้อนใช่ไหมผมไปหมวดกาแฟร้อนให้จบเลยละกันก็คือกาแฟอีกประเภทหนึ่งที่เราชงร้อนก็คือกาแฟนมนั่นเองหรือว่าลาเต้นะครับซึ่งก็มีช่วงใหญ่ๆเลยในชีวิตผมที่ฝึกเทลาเต้นะครับแล้วก็กำลังคิดว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยแก้วธรรมดาของเราเนี่ยที่เราเทลาเต้ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าปากมันไม่กลมหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้นะก็กลายเป็นว่าเราไปหาพยายามหาซื้อแก้วปากกว้างที่มันกลมค่อนข้างจะกลมดิกเลยเพื่อที่จะเหมือนกับเวลาฟองนมมันไหลอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ smooth หน่อยแล้วก็ขึ้นลายง่ายอันนี้เป็นความที่ผมคิดขึ้นมาเองนะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มี fact อะไรมาประกอบการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละแต่สุดท้ายก็คือไม่เกี่ยวนะทุกคนก็คือถ้าคุณตีฟองนมได้โอเคอ่ะมันก็จะขึ้นลายเองแหละทุกคน แล้วก็วิธีการเทอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับแก้วนะครับต่อให้แก้วเหลี่ยมเนี่ยผมว่าบางคนก็เทได้จริงเพราะว่ามันแบบมันจะอยู่มือแล้วอะประมาณนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าเราซื้อมาเพื่อการนั้นละกันสรุปสุดท้ายเนี่ยตอนนี้แก้วเนี้ยถ้าไม่ได้ใช้เลยนะครับซึ่งแก้วที่เป็นประเภทแบบปากกลมแล้วอยากจะเทลาเต้อาร์ตได้เนี่ยก็มีอยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับก็จะมีแก้วหนึ่งแก้วนี้นะครับแก้วนี้แก้วแบบนี้คือน่ารักดีมีหูจับนะครับแล้วก็จับถนัดมือมีส่วนเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนโหนกนูนขึ้นมา <laughs> ลง YouTube ได้ไหมเนี่ย <laughs> นะครับก็คือตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะเทลาเต้ได้ง่ายด้วย แต่ประเด็นก็คือตรงนี้แก้วเนี่ยจะเห็นว่าปากมันงุ้มเข้านิดนึงทุกคน มันเลยทำให้แก้วเนี่ยจู่โคตรๆเลยนะครับ เทนมเนี่ยแบบเยอะมากเลยกว่าจะเต็ม จริงๆผมถามว่าเหมาะกับลาเต้อาร์ตไหมผมว่าไม่นะ เพราะว่าผมว่าแก้วลาเต้อาร์ตมันควรจะปากอ้าๆออกหน่อยเพื่อโชว์โชว์ของอะแต่ว่านี่มันปากงุ้มเข้าไงก็กินนมด้วยแล้วก็เทเท่าไหร่จะเต็มกว่าจะสวยอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อันนี้ไม่ work นี่ผมลองมาแล้วถัดไปก็จะมีแก้วอีกแบบหนึ่งทุกคนก็คือเป็นแก้วลักษณะนี้เป็นแก้วลาเต้เลย อันนี้ผมเรียกได้ว่าเป็นแก้วลาเต้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็อันนี้ไปเลือกตามร้านได้ มันก็จะมีแบบเอ้ยถ้าเป็นแก้วที่มันเขียนว่าลาเต้กี่ออนอะไรเงี้ยมันก็จะราคาค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ไปซื้อแบบนั้นหรอกก็ซื้อจากพวกร้านร้านขายถ้วยชามอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเราเลือกทรงเลือกขนาดเลือกความจุให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเราอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าเหมาะกับการเทลาเต้นะครับเพราะว่าช่วงที่ผมฝึกเทลาเต้เนี่ยก็ใช้สองแก้วนี้เป็นหลักนะครับก็จริงๆห้อยอยู่ตรงนี้ข้างๆ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยบอกตามตรงไม่ได้ใช้เลยทุกคนแค่ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าพอมากินคีโตแล้วด้วยเนี่ยก็ไม่ได้กินนมแล้วนี่ก็ห้อยอยู่แบบนี้นะครับเป็นที่ห้อยแก้วของอีเกียนะก็วางอย่างระมัดระวังกลัวจะแตก อันนี้มันเป็นเหมือนเป็นเวรกรรมเหมือนกันนะทุกคนคือมันเป็นแก้วที่เราไม่ได้ใช้อะแต่ว่าจะทิ้งก็เสียดายอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าฉันต้องเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคนนั่นเองอยู่ในนี้จริงๆมันมีแก้วอีกเยอะเลยนะในในในชั้นลิ้นชักตรงนี้นะครับแต่ว่านี่อันนี้ก็เป็นแก้วอีกใบหนึ่งเป็นแก้วชาญี่ปุ่นอ่าแล้วก็นี่มีแก้วอันนี้เป็นแก้วลาเต้นะครับซึ่งจริงๆอันนี้ผมไปเจอมือสองมา ซึ่งมันจำได้ว่ามันมีแบรนด์นะครับจำไม่ได้เหมือนกันนี้ก็ขนาดกำลังดีเลยแต่ไม่ค่อยได้ใช้ครับก็เลยอยู่ในตู้อันนี้เป็นไปเจอจากร้านญี่ปุ่นมือสองเหมือนกันทุกคนเป็นแก้วที่แบบว่าใช้เทลาเต้อาร์ตอะเยอะที่สุดเลยในในสองแก้วนั้นก็ลองลงมาอันนี้ใช้เยอะสุดเพราะว่าปริมาณนมเนี่ยมันน้อยกว่านู้นทุกคนมันเลยทำให้เวลาที่เราฝึกเทอ่ะมันไม่เปลืองนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ชอบกินนมเยอะขนาดนั้นด้วยนะครับมันก็ทำให้เวลาที่ผสมนมเข้าไปกับ Espresso ช็อตอะรสชาติกาแฟมันยังเข้มอยู่ผมก็เลยชอบแก้วนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้ได้ใช้เช่นเดียวกันจ้าแล้วก็มีแก้ว Espresso ช็อตอันนี้ Espresso ช็อตนะครับก็อันนี้ตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีให้เห็นบ่อยๆก็จะพอดีกับ Espresso ช็อตสามสิบมิลลิลิตรพอดีเป๊ะเลยถึงปุ๊บแล้วก็ดื่มปักนะครับใช้ได้เลยก็น่าจะครบแล้วสำหรับเมนูร้อนเดี๋ยวต่อไปไปเมนูเย็นกันสำหรับเมนูเย็นแก้วที่ผมใช้หลักๆนะครับก็เอ่อจริงๆเราใช้ tumbler เป็นหลักผมยกตัวอย่างก็ได้อันนี้เป็นแก้วแฟนผมเองใช่ไหมก็จะมีร่องรอยความเสียหายนะครับแล้วในในการที่เอาไปใส่ในที่วางแก้วในรถอะแล้วมันก็ขูดนะครับมันก็เลยทำให้สีลอกออกไปประมาณนี้แล้วก็มีร่องรอยตามการใช้งานแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ใช่ tumbler ล่ะเราใช้อะไรบ้างนะครับก็ถ้าเป็นแก้วที่เป็นชง drip เนี่ยเราก็มีเซิร์ฟเวอร์อันนึงนะครับซึ่งต้องบอกว่าเพื่อนๆว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจริงๆมีอะไรที่อยากจะบอกก็คือไอ้ตัว มิล ที่มันเขียนข้างๆเนี่ยไม่ตรงก็คือถ้าชั่งเอาจะดีกว่าก็ใช้ ตาชั่งนั่นแหละเวลาเรา drip เนาะมันก็จะแม่นมากกว่าแต่อันเนี้ยคือไม่ไม่ใช่ไม่ตรงธรรมดานะคือมันเพี้ยนแบบหลักเป็นร้อยแมวอ่ะผมว่ามันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็มันไม่ได้มีราคาอะไรด้วยแหละนะครับก็ราคาหลักร้อยนะครับมันก็เลยสภาพแบบนี้แต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหมในแง่ของการเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรพอเท drip ลงไปในนี้เราก็จะมีแก้วที่เขาเรียกว่าเอามาแยกกันชิมต่อไปนะครับก็จะมีแก้วนี้ทุกคนเป็น double wall ยุคแรกๆเลยผมว่าอันนี้เป็น เออแก้ว double wall ที่ราคาไม่ได้แพงมากผมกำลังดูว่าผมมี double wall หรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยเป็น double wall ที่แบบซื้อมาถูกๆแต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็แตกไปแล้วหนึ่งใบ <laughs> ก็เลยเหลือหนึ่งใบมันจริงๆมันมีทั้งหมดสองใบนะก็เป็นแก้วที่ดีแล้วก็จะเห็นว่าในคลิปของเรา AfterTaste ในยุคแรกๆเนี่ยเราก็จะใช้แก้วนี้แหละในการที่จะเทแบ่งกันเนาะก่อนที่จะมี KRUVE นะครับพอมี KRUVE ปุ๊บเราก็ใช้ KRUVE แทนเพราะว่าหน้าตาดูดีกว่าว่างั้นเถอะแต่อันนี้ก็ดีก็คือช็อตมันจริงๆมันเหมือนเอาไว้ใส่ช็อต Espresso นะก็ทำให้เราเห็น layer ของ Espresso ในแก้วด้วยแล้วก็ไม่ร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือแก้วสำหรับชงเย็นนะครับอันถัดไปจะเป็นแก้วนี้ทุกคนนี่แก้วนี้ผมชอบมากเลยนะครับจริงๆผมว่ามันอารมณ์แก้วเหล้านะทุกคนผมว่าแก้วเหล้าเนี่ยเหมาะกับการเอามาเสิร์ฟกาแฟที่เป็น drip เหมือนกันนะครับด้วยด้วยความที่น้ำหนักมันมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ตูดมันจะหนาเนาะเพราะว่าเขาก็จะวางกันแรงๆเนาะที่บาร์อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาใช้กับกาแฟเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าของที่อยู่ข้างในเนี่ยมีมูลค่าค่อนข้างจะสูงอะไรอย่างเงี้ยทำให้แก้วกาแฟเนี่ยดูพรีเมียมขึ้นแล้วก็เวลายิ่งมี เม็ดน้ำแข็งเมล็ดอะไรล่ะเม็ดน้ำแข็งอยู่ข้างในนะครับมันทำให้มันดูหรูหรามากขึ้นมันดูเหมือนกินเหล้าจริงๆหรือกินค็อกเทลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แต่ข้างในเป็นกาแฟมันก็เลยทำให้การดื่มของเรามันดูสุนทรีมากขึ้นนะครับนอกจากเรื่องนั้นแล้วเนี่ยผมยังใช้แก้วนี้ในการทำพวกกลุ่ม dirty นะครับกาแฟ dirty เนี่ยก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันก็คือเขาจะเก็บความเย็นได้เยอะเพราะว่า ตูดเขาใหญ่นะครับเพราะตูดเขาใหญ่แล้วก็หนาเนี่ยมันทำให้มันเย็นนานนะครับเวลาเอานมไปแช่ปุ๊บเนี่ยออกมาก็ยังเย็นนานๆอยู่นะครับก็ทำให้รักษาอุณหภูมิของของนมได้ด้วยครับก็อันเนี้ยใช้ด้วยหลากหลายโอกาสเลยเอาไปข้างนอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยตูดหนาเนาะวางแรงๆก็ไม่แตกอะไรเงี้ยก็แก้วที่ประทับใจอันนึงนะครับในการกินเย็นนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นอะไรที่ใช้บ่อยมากๆคือถ้าเรียกได้ว่าแก้วที่ใช้เย็นเนี่ยผมใช้อันนี้บ่อยสุดแล้วก็แต่โชคร้ายนะว่ามันมีใบเดียวนะครับก็อันนี้แฟนไปซื้อมาเหมือนกันก็ไม่รู้ไปหาแค่ไหนก็เลยหาไม่ได้แล้วนะครับมีใบเดียวอันถัดไปเป็นแก้ว KRUVE อีกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็น KRUVE ที่เป็นเวอร์ชั่นที่มีสองใบแบบนี้นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าถ้าใครได้เคยลองแล้วจะตกใจนะครับก็คือกาแฟแบบเดียวกันเลยทุกอย่างแต่ว่าชิมด้วยแก้วสองแก้วเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันนะครับก็เนื่องจากว่าปากกว้างของเขาเนี่ยไม่เท่ากันแล้วก็อีกอย่างเขาจะมีตรงนี้เขาจะมี curve เนาะพอมันมี curve เนี่ยหมายถึง curve ไม่ใช่ curve แค่ที่จับนะแต่เป็น curve ข้างในเลยนะครับซึ่งมันทำให้มีการเก็บกลิ่นอะไรต่างๆแต่ว่าตรงนี้ก็จะไม่มี curve เนาะมันทำให้เวลาดื่มกาแฟแล้วรสมันพุ่งๆมากกว่าอันนี้ก็จะออกแนวเปรี้ยวสว่างกว่าส่วนอันนี้ก็จะออกแนวทึบหวานกว่าประมาณนี้ต่อให้เป็นกาแฟชนิดเดียวกันก็ตามนะครับเนื่องจากว่ากาแฟเนี่ยเวลาที่มันไหลเข้าปากเราอะทุกคนเราก็เป็น เซนเซอร์แบบหนึ่งเนาะลิ้นกลิ่นจมูกของเราเนี่ยเวลาน้ำที่มันไหลผ่านเซนเซอร์ของเราในลักษณะที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เราตีความความอร่อยของกาแฟเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าจิตใจของมนุษย์นั้นโดนหลอกได้ง่ายๆแค่นี้เอง <laughs> นะครับก็คือแค่การแก้วปากกว้างปากแคบไม่เหมือนกันผมว่าจริงๆแล้วมันก็มาจากไวน์แหละการดื่มไวน์ก็จะมีแก้วที่ไม่เหมือนกันเหมือนกันใช่ไหมว่าแก้วแบบนี้อย่างแก้วแชมเปญก็ต้องเป็นแบบทรงตรงยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นแก้วถ้าเป็นแก้วไวน์อาจจะต้องอุ้มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาจากเขาเรียก character ของเครื่องดื่มที่เราจะดื่มนะครับก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ก็เรียกได้ว่ามีราคาพอสมควรเหมือนกันถามว่าผมใช้ไหมก็ใช้แต่ว่าใช้ในจังหวะพิเศษจริงๆถึงจะใช้ไม่ไม่ใช่จริงๆหรอกก็คือแบบวันสบายๆที่แบบเออก็ชงเสร็จปุ๊บไปนั่งกินที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ย้ายตัวบ่อยๆนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันร่วงแตกนะครับแล้วก็เนื้อเนื้อตรงนี้มันบางมากเลยทุกคนก็เลยไม่อยากที่จะทำให้มันบุบสลายเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็มีรอยบิ่นไปแล้วนะทุกคนเนี่ยใครใช้แก้ว KRUVE ก็ระวังนิดนึงเพราะว่าไอ้แก้ว KRUVE ของ Espresso เนี่ยผมก็ทำทำบิ่นไปแล้วเนี่ยอันนี้บิ่นเหมือนกันนะครับพอมันไปเจอกับแก้วที่มันหนาๆอย่างแบบ <laughs> อย่างเงี้ยแก้วในดวงใจของเราเนี่ยนะฮะมันก็จะทนไม้ทนมือไม่ไหวนั่นเองโอเคผมว่าอันนี้ก็น่าจะจบเกี่ยวกับแก้วที่เสิร์ฟเย็นและคราวนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เนาะดีเราพูดเซิร์ฟเวอร์อันแรกไปก่อนนะครับมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์อีกอันหนึ่งอันนี้ซึ่งอันเนี้ยมันมากับ dripper ทุกคนจริงๆผมจำได้ว่าผมซื้อ dripper มาสักอันนี้แหละแล้วมันแถมอันนี้น่าจะเป็น dripper อันนี้มั้งเออ เออใช่น่าจะเป็น dripper อันนี้นะครับซึ่ง dripper เนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยดีอะทุกคนมันมันไหลช้าเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าใครชงแบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะผมว่ามันก็ง่ายดีสำหรับมือใหม่นะแต่ว่าถ้ามือใหม่แบบว่ากินกาแฟ drip แล้วจบก็ก็แค่นั้นแต่ว่าไปต่อไม่ได้นะ <laughs> สำหรับอันเนี้ยคือมันมันพัฒนาต่อยอดอะไรไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าเอาเป็นว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันมาพร้อมกันเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยมันก็มาใช้งานอื่นได้นะครับข้อดีของมันเนี้ยคือมันเป็นจะงอยลงไปข้างล่างเนาะแล้วก็น้ำอยู่ในนี้เวลาเราเขย่าเราอะไรแรงๆเนี่ยมันไม่หกเลยทุกคนเพราะว่าปากมันมีส่วนที่แคบมันก็จะไม่ค่อยหกแต่ว่ามันเวลาเทก็จะเทยากหน่อยเหมือนกันต้องแบบเทลึกๆเลยอ่ะกว่ามันจะไหลออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการการใช้งานก็แล้วแต่คนจะชอบนะแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมจะชอบใช้อันนี้มากกว่าอันนี้รู้สึกว่าจะใช้ง่ายกว่านะครับก็ตูดมันกว้างอยู่แล้วเวลาเรา swirling มันเนี่ยนะครับแกว่งมันเนี่ยมันก็จะไม่ได้หกอยู่แล้วล่ะแต่ก็ต้องระวังหน่อยแต่อันนี้ก็คือแบบเขย่าแรงๆได้นะ ประมาณนี้โอเคถัดไปมีเซิร์ฟเวอร์อีกอันนึงนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมใช้บ่อยเหมือนกันนะลองจากตัวนี้เลยเซิร์ฟเวอร์ลองจากตัวนี้เลยนะคือตัวนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่จุได้เยอะหน่อยนะครับก็จุได้เยอะเลยเป็นลิตรเลยอะทุกคนประมาณลิตรนึงแต่ว่าต้องบอกว่าผมก็ใช้กับการที่แบบว่าเวลาเราชงกินกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มันจะมีปริมาตรเยอะกว่าอันนี้หน่อยอันนี้ก็คือมันจะได้แค่ประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร เนาะอันนี้ก็ประมาณ แปดร้อยมิลลิลิตร ที่มีขีดนะก็ก็มันก็เสิร์ฟได้สักสี่คนอะไรเงี้ย สี่ห้า คนอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วก็อย่างชง cold brew แบบแบบแบบที่เป็นหยดนะน้ำหยดเอาอันนี้ใส่กาแฟเข้าไปแล้วเอาน้ำหยดลงมาอันนี้มันก็จะใส่ได้พอดีจริงๆมันผมว่ามันน่าจะมาพร้อมกันนะกับชุดบัว cold drip ตรงนี้แต่ว่า cold drip ไม่ค่อยได้ทำอ่ะแล้วก็ช้านะครับ <laughs> เอามาใช้เป็นชงกับใส่กาแฟ drip นี่แหละนะครับหรือว่า เอาไว้ทำ cold brew นะครับก็คือแช่น้ำกับอันนี้ไปเลยนะครับแล้วก็มากรองทีหลังอะไรเงี้ยมันก็ง่ายดีเวลาเก็บในตู้เย็นก็หาอะไร wrap ตรงนี้มันปากมันไม่ได้กว้างมาก wrap ง่ายนะครับเออนี่ผมหลุดไปอันนึงทุกคน พอดีเพิ่งเจออันนี้เป็นแก้วอีกอันนึงซึ่งแก้วเนี้ยจริงๆจะบอกว่ามันแถมมากับ Cycle Espresso ทุกคน Cycle Espresso ผมก็ทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะก็ลองไปดูได้ก็จะเป็นเครื่อง Espresso ที่ใช้ลมในการอัดนะครับกาแฟออกมานั่นเองนะครับแล้วก็ในชุดเนี่ยเขาจะมีแก้วนี้แถมมาด้วยนะครับซึ่งไอ้แก้วเนี้ยผมบอกเลยว่ากิน Espresso อร่อยมากนะครับอร่อยมากแล้วก็เป็นแก้วที่ความหนากำลังดีเขาบอกว่าอันนี้เป็นฝีมือช่างคนไทยด้วยนะที่ทำเซรามิกตัวนี้นะแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันพอดีมือด้วยแล้วก็มันก็สวยด้วยนะทุกคนก็อันนี้จริงๆอ่ะที่หาไม่เจอเพราะมันไปอยู่ใน shelf ล้างจานแสดงว่าอันนี้ผมใช้ บ่อยเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าถ้า Espresso เนี่ย เอ่อ Espresso เนี่ยผมใช้สามใบนี้เป็นหลักก็คือ KRUVE แล้วก็ใบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นกิจวัตรประจำวันอะสองใบนี้จะมาเยอะกว่าเพราะว่าผมมีชงเอ่อ Moka Pot นะครับประประกอบกับ Espresso ด้วยในบางวันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ใบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็อย่างเนี้ยจะเห็นว่ามันมีจะงอยเนาะไอ้จะงอยเนี่ยเขาก็ทำออกมาดีนะคือเวลามันเทอ่ะมันก็ไหลเป็นสายดีๆนะครับไม่ได้แบบแตกกระสานซ่านเซนเหมือนกับแก้วที่มันปากดูเหมือนจะเทออกแต่เทไม่ออกอะไรเงี้ยเพื่อนๆเคยเจอปะแล้วมันก็ทำให้บาร์กาแฟเราหกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็หมดไปแล้วสำหรับแก้วกาแฟในดวงใจของเราไม่ใช่หรอกวันนี้ผมมารีวิวแก้วกาแฟทั้งหมดเลยที่ผมมีนะครับแต่ว่าผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีเหมือนกันที่เป็นแก้วกาแฟที่ทุกคนใช้อยู่ทุกวันใช้อยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีฟังก์ชันที่มันเข้ากับชีวิตของเพื่อนๆอย่างเช่นแก้วของผมเนี่ยก็คือแบบว่าใส่กาแฟ Moka Pot ได้พอดีว่ะแล้วก็แบบเวลาลูกกระโดดแล้วไม่หกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะต้องมีอะไรแบบนี้ของเพื่อนๆเหมือนกันนะครับก็ยังไงเพื่อนๆฝากมาแชร์หน่อยว่าเจอแก้วกาแฟในดวงใจหรือยังนะครับหรือว่าที่บ้านใช้แบบไหนแล้วมีข้อดีข้อด้อยยังไงผมก็อยากรู้เหมือนกันนะแล้วก็เผื่อว่าอาจจะมีแก้วงอกก็ได้นะเพื่อนๆแชร์มาแล้วมาป้ายยากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไงฝากคอนเทนต์ AfterTaste Coffee ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็จะพยายามทำให้ต่อเนื่องที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะแต่ว่าก็ถ้าหากว่ามันรอนานเกินไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าเราก็งานมันค่อนข้างจะยุ่งนะครับแล้วเราก็ไม่ได้มีเวลามาถ่ายคลิปบ่อยมากนักอย่างที่เห็นเนี่ยคือช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าพีซเนี่ยก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปกับผมเท่าไหร่นะครับแต่เราคุยกันหลังบ้านตลอดแต่ว่าด้วยด้วยความที่เวลาเราไม่ค่อย match กันเท่าไหร่โอกาสมาเจอกันน้อยเพื่อนๆอยากเห็นก็ request มาแล้วกันนะครับถ้ายังมียังติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่อาจจะเฉี่ยวมาเจอคลิปของเราพอดีก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง AfterTaste เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย